สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ศรีวงศานะครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งการ ให้อากาศเห็ดนะครับ ว่าเห็ดจังใดนะครับเห็ด เราจะจับเม็ดแล้วก็ออกดอกได้ดีนะครับ ซึ่งเพื่อน เอฟ ซี ก็สอบถามมานะครับ การเพาะเห็ดฟางว่าการให้อากาศแบบใด พี่ไม่เคยแนะนำเลยว่าการให้อากาศเห็ดแบบไหนครับ ก็จะได้แนะนำนะครับ มีอยู่สามอย่างสามวิธีนะครับ หลังจากตัดใยนะครับสี่มือนะครับ สี่มือแล้ว เขาจะปิดไว้สนิทนะครับสามคืนสี่มือนะครับเขาจึงมาตัดใย บางคนก็บอกว่าบ่มีใยนะครับถ้ามันเปียกอยู่กับบ่ต้องหดน้ำนะครับ การตัดใยคือการฉีดน้ำหดน้ำนะครับ ถ้าแห้งนะครับก็หดน้ำนะครับ เอาบัวรดน้ำหดหรือว่าจะมีปอกกี้หรือจะเป็นเครื่องฉีดพ่นยานะครับ วันที่สี่นะครับ สามคืนสี่มือนะครับพดน้ำให้เปียกนะครับ เปียกมากๆเลยนะครับ ให้ชุ่มเลยหลังจากนั้นก็ปิดไว้นะครับ ยังเพื่อน เอฟ ซี เห็นนี่ ผ่านมามือที่หานะครับเริ่มจับเม็ดนะครับ ออกดอกนะครับสำหรับการให้อากาศมีอยู่สามวิธีนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อน เอฟ ซี ได้หู้นะครับ ว่าเราจะ เปิดให้อากาศแบบใดนะครับ นี่เป็นการดูแลนะครับที่สำคัญนะครับ หลังจากตัดใยวันที่สี่ผ่านมานะครับ นี่ย่างเขามือที่ห้านะครับ ปลูกสิบเจ็ดนะครับ ตัดใยยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่วันที่ยี่สิบหกนะครับ จะเริ่มจับเม็ดมาตั้งแต่วันที่ อ่าที่เขาตัดใยมา สองสาม มือนะครับ จะมีตุ่ม เม็ดเล็กๆนะครับ พัฒนาเป็น อดอกเห็ดนะครับ เดี๋ยวจังไดเข้าไปเบิ่งวิธีนะครับสามวิธีนะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อน เอฟ ซี ลองนำไป ปรับใส่กับการเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ยนะครับบ่ว่าจากกากมันสำปะหลัง หรือว่าจาก ฟางนะครับ ใส่วิธีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ วันนี้ พาเพื่อน เอฟ ซี นะครับ มาเบิ่งนะครับ วิธีการให้อากาศนะครับเห็ดฟางนะครับ เป็นการเพาะแบบกองเตี้ยนะครับ โดยใส่กากมันสำปะหลังนะครับ ซึ่ง เพื่อน เอฟ ซี นะครับก็สอบถามมาว่าการให้อากาศ เห็ดฟางในแปลงเขาเนี่ยให้จังใดนะครับ โดยรวมนะครับเห็ดจะออก ถ้าเราพอจากฟางสิบสี่ สิบห้านะครับ สิบสี่ สิบห้ามื้อนะครับแต่นี่จะออกไวนะครับ อย่างของผมเนี่ย เพาะวันที่สิบเจ็ดนะครับ ตัดใหญ่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ผมพาเพื่อน เอฟ ซี มาเบิ่ง วิธีการนะครับ หลังจากตัดใยแล้วให้อากาศนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี นะครับหรือว่าเกษตรกรสอบถามมานะครับ ว่าเขาจะเฮ็ดจังได โดยรวมมีอยู่สามอย่างที่ผมเฮ็ดนะครับ ที่ ถ้าสำหรับคนที่มีเวลานะครับก็เปิดนะครับ เปิดผ้าพลาสติกนะครับ ถ้าเรามีสองแผ่นเราก็เปิดอ่าร่องนะครับเปิดร่องกลางนะครับ เปิดร่องนะครับระบายตรงนี้ ประกบสองแผ่นเราเปิดนะครับเปิดตรงหลังแปลง บางคนมือใหม่นะครับที่เฮ็ด อาจจะบ่ฮู้ว่าเปิดหลังแปลงเปิดจังไดครับคือใส่พลาสติกสองแผ่นประกบกันเราก็เปิดหลังแปลงนะครับ ครับ เพื่อหยัง เพื่อระบายอากาศเสียพวกก๊าซต่างๆออกแล้วก็จะเพิ่มออกซิเจนนะครับเฮ็ดให้เห็ด เฮานี่จับเม็ดนะครับเห็นบ่ครับ ตัดใยผ่านมา หามือนะครับ นี่คือวิธีแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเปิดตลอดแนวนะครับหลังแปลงเปิดไปเลยครับ เปิดไปครับ การให้อากาศนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ เช้า นะครับช่วงเช้าแล้วก็ ช่วงแลงนะครับ อย่าให้โดนแสงแดดนะครับแดดลมลมตก ช่วงแดดลมลมตกนะครับช่วงช่วงแลงนะครับเราก็ให้แบบนี้วิธีแรก สำหรับคนมีเวลานะครับเวลาเบิ่งยางเบิ่งเขา ถ้าสำหรับคนบ่มีเวลานะครับง่ายๆครับก็ คุ้มแปลงครับปกติมีฟางมีหยังแบบนี้ครับ นี่ครับมีฟางแบบนี้ครับ แปลงแบบนี้นะครับ เขาก็ม้วนนะครับม้วนฟางนะครับ พันพันพันแล้วก็เสียบนะครับเสียบเข้า หัวท้าย หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้สี่จุดนะครับ นี่หนึ่งจุดนะครับแล้วก็สองจุดสามจุดสิบเมตรนะครับประมาณสี่จุดนะครับนี่ก็ง่ายๆ หรือว่าถ้าเพื่อน เอฟ ซี อ่ามีท่อ พี วี ซี นะครับก็ใส่สี่จุดคือกันนะครับ บ่บ่เฮ็ดแบบฟางก็ได้ครับง่ายๆกับบิดฟางนะครับมันก็จะระบายได้แต่ตัวนี้ท่อ พี วี ซี นะครับ สี่จุดนะครับ แล้วก็หัวท้ายนะครับนี่ก็ง่ายๆ ถ้าเพื่อน เอฟ ซี บ่มีท่อ พี วี ซี หรือว่าบ่บ่ได้บิดฟางก็ใส่ขวดน้ำก็ได้ครับน้ำอัดลมเฮาครับผม ตัดแล้วก็เปิดนะครับเพื่อหยังเพื่อระบายอากาศให้เข้าไป ถ้าเฮาระบายอากาศนะเห็ดเฮาจะจับเม็ดนะครับเห็ดเฮาจะจับเม็ด จับเม็ดแล้วก็ออกดอกดีครับเห็นบ่ครับ ถามว่าบ่เปิดได้บ่บางคน บ่เปิดก็ออกอยู่ครับออกอยู่แต่ว่ามันก็จะ คือโดยรวมละเส้นใยเฮามันจะหนาแน่นดีครับถ้าเฮาเปิด แต่ถ้าเปิดอ่าเยอะนะครับก็จะมีผลก็คือเฮ็ดให้แปลงเฮานี่แห้งนะครับ ฉะนั้นแล้วอ่า ก็เฮ็ดตามวิธีที่แนะนำไปครับนี่ครับ เฮ็ดเริ่มจับเม็ดนะครับจับเม็ดแล้วก็ออกดอก นะครับมีสามวิธีนะครับหนึ่งเปิดแปลง ยี่สิบ ถึงสามสิบนาทีนะครับเช้าแลงนะครับอย่าให้โดนแสงแดด เปิดตรงหลังแปลงนะครับ ตลอดแนวครับ เปิดเปิดหลังแปลงอย่างไรบางคนอาจจะสงสัยนะครับ เพาะด้วยกากมันสำปะหลังหรือฟางกะ ใส่ วิธีการระบายอากาศ คือกันครับ ครับผมนี่ก็คือ การระบายอากาศอันดับสองอันนี้ครับใส่ฟางนะครับอย่างที่ผมว่านะง่ายๆ สำหรับคนบ่มีเวลาผมก็เนี่ย พันฟางหรือว่าใส่ท่อเพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้เปิดนะครับ ตื่นเช้ามาไปแล้วนี่สินะครับ โอเค ครับผม มีสามอย่างที่ผมเห็นหรือว่าจะใส่ขวดน้ำก็ได้ครับน้ำ น้ำดื่มเฮาเนี่ยครับ ตัดแล้วก็เปิดให้ระบายอากาศนะครับ นะครับหลังจากตัดใยนะครับช่วง หนึ่งถึงสี่ วันแรกเนี่ยอย่าอย่าไปให้อากาศอีหยังนะครับปิดสนิทเลยครับขุดดินถม มิดชิดเลยอย่าให้อากาศให้ร้อนเอาที่สุด เส้นใยเขาจะเดินดีครับนั่นแหละ หลังจากให้ ตัดใยแล้วเขาจังให้อากาศนะครับเป็นการระบาย ความร้อนโดยเฉพาะยิ่งกากมันสำปะหลังเนี่ย เปลือกมันสำปะหลังความร้อนเขาหลายนะครับ ละอุเลยครับนี่ มันเกิดเป็นโตอบอุณหภูมินะครับความร้อนมาเจอความเย็นเส้นใยเดิน เห็ดก็ออกลายนะครับเห็นไหมครับ ให้เพื่อน เอฟ ซี เบิ้งนะครับไปปรับใส่เบิ้งนะครับอย่างไรก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาได้แนะนำนะครับ การให้อากาศเห็ดฟางนะครับอย่างง่ายนะครับสามวิธี อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับทางช่องฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ